สหายนักเรียนทั้งหลาย วันนี้ผู้อำนวยการจะมาสอนการตั้งค่าเสียงพื้นฐานสำหรับ Delta Force การตั้งค่าไม่กี่อย่างจะทำให้คุณไม่โดนจับได้ง่ายๆอีกต่อไป มาตั้งค่าไปพร้อมกับผู้อำนวยการกันเลย อย่างแรกเรามาเปิดหน้าตั้งค่าเสียงกัน ปรับเสียงทั้งหมดให้ดังสุดไปเลย นี่คือระดับเสียงโดยรวมของเกม โหมด Output เลือกเป็นหูฟัง อุปกรณ์ Output เลือกชื่อหูฟังของคุณได้เลย สำหรับ เอช อาร์ ที เอฟ ให้เลือกเป็น Binaural Sound ที่ให้มา ระดับเสียงเพลง คือเพลงที่เล่นตอนเราเจอหัวหน้า เราสามารถปรับได้ตามความต้องการ ระดับเสียงเอฟเฟกต์คือเสียงฝีเท้าและเสียงปืนที่เราได้ยิน ดังนั้นเราจึงปรับให้ดังสุดไปเลย ระดับเสียง ยู ไอ คือเสียงที่เราเปิดตู้เซฟ อันนี้เราลดลงมาหน่อยก็พอ ส่วนที่เหลือคือการปรับเสียงพูด ทุกคนปรับได้ตามความต้องการเลย หลังจากตั้งค่าในเกมเสร็จแล้ว เรามาดูการตั้งค่าภายนอกเกมกัน เปิดการตั้งค่าเสียง แล้วคลิกที่การตั้งค่าเสียงเพิ่มเติม หา Single Sound Audio แล้วเลือกปิด อันนี้ต้องปิดเท่านั้น ถ้าไม่ปิดจะไม่ได้ยินทิศทางเสียงในเกม สำคัญมาก ทุกคนต้องจำให้ได้ การตั้งค่าสุดท้าย เปิดการตั้งค่าหูฟังที่เราใช้เล่น Delta Force เลื่อนลงมาหาการตั้งค่าเสียงรอบทิศทาง ผู้อำนวยการแนะนำให้ปิดอันนี้ เพราะการตั้งค่านี้จะขัดแย้งกับเสียงรอบทิศทางในเกม หรือระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ของหูฟัง หรือทำงานพร้อมกัน ซึ่งจะทำให้การระบุตำแหน่งเสียงของเราไม่แม่นยำ การตั้งค่าเสียงพื้นฐานของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว แต่ก็มีนักเรียนบางคนอาจจะพูดว่า ผู้อำนวยการอำนวยการพวกเราดูสตรีม ทำไมสตรีมเมอร์ถึงได้ยินเสียงแม่นยำจัง แม้เราจะตั้งค่าแบบนี้แล้ว ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนพวกเขา ตรงนี้ผู้อำนวยการต้องบอกก่อน สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ใช้ซอฟต์แวร์ปรับแต่งเสียง การปรับ อี คิว ช่วยให้เราขยายเสียงฝีเท้าได้ ขยายเสียงปืนลดเสียงสภาพแวดล้อมใช้งานได้ดีมาก เหมือนกับเป็นโปรแกรมโกงเลยทีเดียว หูฟังที่ผู้อำนวยการใช้ เอ ที เค เอ็น เก้า Ultra ก็ใช้งานได้ดีมากในด้านนี้ ในไดรเวอร์เสียงที่ เอ ที เค เอ็น พัฒนาขึ้นเอง ได้ปรับแต่งการตั้งค่าเสียง อี คิว สำหรับผู้เล่น Delta Force โดยเฉพาะ ใช้งานง่ายและสะดวกมากแค่คลิกเดียว เรามาทดสอบเสียงภาคสนามเพื่อดูผลลัพธ์กัน หลังจากเปลี่ยนไปใช้การตั้งค่า อี คิว แล้ว เสียงฝีเท้าชัดเจนมาก เหมือนโปรแกรมโกงทางกายภาพชัดๆ เอ ที เค เอ็น Neptune เอ็น เก้า Ultra มีไดอะแฟรมไดนามิกขนาด ห้าสิบสาม มิลลิเมตร แบตเตอรี่ใช้งานได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง น้ำหนักเบา สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม เทคโนโลยีการโทรแบบ อี เอ็น ซี ที่ตัดเสียงรบกวนรอบทิศทาง Link Tympanic หากคุณสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ในความคิดเห็นเพื่อซื้อได้ เอาล่ะ นี่คือการสอนตั้งค่าเสียงทั้งหมดสำหรับวันนี้ ในอนาคต ผู้อำนวยการจะนำเสนอ วิดีโอสอนอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์อีกมากมาย กดไลค์ แชร์ และติดตามเพื่อไม่พลาด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า